เริ่มเกมครับทุกวันนี้จะเล่นใส่ขวาตรงนี้ ออกหลังไป หลุดตั้งเลนจากเส้นประตูครับ ที่2ที่4บอลตั้งเลนจากเส้นประตูครับโดยซ้อมแหม่มครับ ผู้สาประตูเล่นครับ จานแบ้ครับจอบเพนครับ ซ้อมแหม่มขึ้นเกมทางซ้ายนะครับ บอลที่เจ้านิวของที่2 4ยิงลูกนี้ ออกหลังไปครับ หลุดตั้งเลนจากเส้นประตูครับจานแบ้คอนเทนต์เมืองตราด ผู้สาประตูตั้งเลนจากเส้นประตูครับ เอาติดที่เจ้านิวครับของที่2ที่4ครับ เจ้านิว หลบ1 2ลูกนี้เจ้านิวยิงลูกนี้โอ้โหจานแบ้เซฟได้ครับโอ้โหสุดยอดครับจานแบ้ ดีบอลที่พีเอครับ ขึ้นเกมมาทางด้านขวาพีเอเปิดยาวนี้ จากชื่อนี้มองไม่ทันเลย คนกลางนะ บอลที่ซ้อมแหม่มครับสุดท้าย ขึ้นไปทางซ้ายเดี๋ยวซับบอลออกข้างไปครับ บอลอยู่ที่ที2 ที4ครับระวังด้วยครับ ออกข้างไปครับที2 4ได้ครับ บอลที่เจ้านิว ไหลไปที่เจ้าเต้ยครับเจ้าเต้ยคืนกลับมาที่เจ้านิวที2 ที4เจ้านิวยังได้อยู่ครับหลบ เจ้านิวลูกนี้ บอลที่ซ้อแหม่มครับ ซ้อแหม่มอยู่ตรงกลาง ออกด้านขวามาที่พี่เอครับตรงนี้พี่เอคืนกลับหลังมาที่ ชื่อใหม่ เป็นลูกทุ่มของซ้อแหม่มครับลูกนี้ครับ ซ้อแหม่มทุ่มไกลเข้าไป ติดที่2 ที่4อยู่ที่เจ้านิว ยัง ออกทางขวาไปครับของที่2 ที่4โดนซ้อแหม่มตัดบอลได้ครับลูกนี้ โยกยิงลูกนี้ ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของทางด้านซ้อมแหม่มครับ ลูกเตะมุมนะครับลูกนี้ของซ้อมแหม่ม โยนเข้าไปลูกนี้ ติดที่2 4ยังอยู่ที่ซ้อมแหม่มครับลูกนี้ยิงลูกนี้ ข้ามขามานิดเดียวครับ ลูกตั้งเล่นจากเส้นประตูครับของ ที2 ที่4บอลตั้งเล่นจากเส้นประตูครับโดยผู้รักษาประตูที่2 ที่4เตะยาวขึ้นมาตรงนี้ครับถึง ออกข้างนะครับ ที2 4 ขึ้นบอลอยู่ทางด้านขวาครับ คืน